สวัสดีครับ วันนี้เรามีชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากชุดหนึ่งเลย ส่วนใหญ่เป็นข่าวแล้วก็เอกสารแถลงของรัฐบาลในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าเข้มข้นมาก คือช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วทั้งหมดเนี่ยมีศูนย์กลางอยู่ที่การทำงานของนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งดูเหมือนว่างานจะเกิดขึ้นพร้อมกันในหลายสมรภูมิเลย ตั้งแต่การทลายแก๊งอาชญากรข้ามชาติครั้งใหญ่ ไปจนถึงการลงพื้นที่ชายแดนใต้ แล้วก็ตะวันออก ที่สถานการณ์มันต่างกันสุดขั้วเลยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเอาข้อมูลพวกนี้มาปะติดปะต่อกันให้เป็นภาพใหญ่ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจว่ายุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็กำลังเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง ทั้งในโลกจริง ๆ ตามแนวชายแดน แล้วก็ในโลกไซเบอร์ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันแทบจะเป็นสมรภูมิเดียวกันไปแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มจากเรื่องที่น่าจะเอ่อจับต้องได้ง่ายสุด แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่สุดก่อนเลยดีกว่า คือปฏิบัติการถอนรากสแกมเมอร์ข้ามชาติที่แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเห็นตัวเลขความเสียหายในเอกสารแล้วตกใจเลยนะ คือยอดรวมกว่าหมื่นล้านบาท
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ ปฏิบัติการนี้เป็นการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงานเลย แต่ว่าหัวใจหลักๆ ก็คือ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสปอสตร ที่ทำหน้าที่สืบสวนจับกุม แล้วก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือปปง
อ๋อ ปปง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ ที่เข้ามาดูแลเรื่องยึดทรัพย์โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การดึงปปงเข้ามานี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย เพราะว่าตำรวจจับคนร้าย แต่ปปงคือหน่วยงานที่ไล่ตามเส้นทางการเงิน ไปยึดทรัพย์สิน คือเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเครือข่ายพวกนี้โดยตรงเลย มันเหมือนเป็นการโจมตีสองทางพร้อมกัน ซึ่งในเอกสารเนี่ยระบุตัวละครหลักไว้สองคนนะคะ คือนายยิมเลียกเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ของกัมพูชา แล้วก็อีกคนคือเบนสมิธเป็นนักธุรกิจต่างชาติ สองคนนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นศูนย์กลางทางการเงินของเครือข่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แล้วกลไกการทำงานของพวกเขามันเป็นยังไง ถึงได้สร้างความเสียหายได้เป็นหมื่นล้านขนาดนี้
กลไกซับซ้อนมากค่ะ คือเงินที่หลอกมาจากผู้เสียหายกว่า เจ็ดร้อย คนเนี่ย จะไม่ถูกโอนเข้าบัญชีเป้าหมายโดยตรงนะคะ แต่จะถูกกระจายแล้วก็โอนต่อกันเป็นทอดๆ ผ่านบัญชีม้าอีกกว่า สี่สิบ บัญชี เพื่อให้มันซับซ้อนทำให้ตามรอยได้ยาก ก่อนที่เงินก้อนสุดท้ายเนี่ยจะไหลไปรวมกันที่บัญชีของนายยิมเลียก มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากการตรวจสอบเส้นเงินนะคะ พบว่าภายในวันเดียวยอดเงินในบัญชีของนายยิมเลียกเพิ่มจากล้านสองเป็น ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท
โห นี่มันเหมือนเครื่องดูดเงินชัดๆ เลยนะครับ แสดงว่าในยิมเหลียกต้องเป็นตัวกลางที่ใหญ่มากพอ ที่เงินผิดกฎหมายจากหลายสิบเส้นทาง จะวิ่งเข้าหาได้โดยไม่ถูกสงสัยเลย ในเอกสารมีบอกไหมครับว่าเขาใช้ธุรกิจอะไรบังหน้า
เอกสารไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเงินที่เร็วขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าเงินพวกนี้ถูกรวบรวมเพื่อเอาไปฟอกต่อ หรือเอาไปลงทุนในธุรกิจอะไรบางอย่างแบบเร่งด่วนมากๆ ซึ่งพอเราไปดูรายการทรัพย์สินที่ยึดได้ ก็พอจะเห็นภาพความใหญ่โตของเครือข่ายนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ รายการทรัพย์สินนี่น่าทึ่งมาก มีทั้งเฟอร์รารี่สองคัน พอชหนึ่งคัน โตโยต้าอัลฟาร์ดอีก สี่ คัน แต่ที่ผมว่ามันสะดุดตาที่สุดเลยนะ คือเรือยอชต์ที่ชื่อ Atlas มูลค่าสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท โห นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่การซุกซ่อนทรัพย์สินแล้ว
ไปบางอย่างเกี่ยวกับอีโก้ของคนในเครือข่ายนี้ด้วย การมีทรัพย์สินที่เปิดเผยโอ้อวดได้ขนาดนี้ แสดงว่าพวกเขาต้องมั่นใจมากว่าไม่มีใครมาแตะต้องได้ ซึ่งสุดท้ายก็คิดผิด และนี่คือจุดที่ปฏิบัติการนี้มันไปเชื่อมกับนโยบายภาพใหญ่ค่ะ
หมายความว่านี่ไม่ใช่แค่จับแล้วจบไป แต่รัฐบาลใช้เรื่องนี้เป็นเหมือนการส่งสารสารบางอย่างออกไป
ชัดเจนมากค่ะ มีการแถลงข่าวที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งท่านนายกประกาศเลยว่า ไทยไม่ใช่พื้นที่พักพิงหรือแหล่งกระทำผิดของอาชญากรข้ามชาติ และมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ เพราะมีการลงมือทำทันที คือการส่งตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองเกือบพันคนกลับอินเดีย โดยร่วมมือกับทูตอินเดีย แล้วก็ประกาศเลยว่าจะใช้โมเดลนี้กับประเทศอื่น ๆ ด้วย
แล้วคำสั่ง เก้า มาตรการเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาพร้อม ๆ กันล่ะครับ อันนั้นคืออะไร
อันนั้นคือการยืนยันว่านี่คือนโยบายต่อเนื่องค่ะ มาตรการพวกนั้นมีทั้งการตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษ การเข้มงวดตามจุดผ่านแดน แต่มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ การใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านในการเฝ้าระวังภัยค่ะ
อืม การใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่น่าสนใจนะ มันเหมือนเป็นการดึงเอาโครงสร้างอำนาจแบบดั้งเดิม มาใช้รับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่เลย แสดงว่ารัฐบาลมองว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องอาศัยหูตาในพื้นที่จริง ๆ เพื่อสอดส่องคนแปลกหน้าหรือพฤติกรรมที่น่าสงสัย
ถูกต้องค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับการข่าวภาคพื้นดิน ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลมองปัญหานี้เป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติ ไม่ใช่แค่อาชญากรรมทั่วไป แล้วพอพูดถึงอาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้ มันก็อดคิดเชื่อมไปถึงเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนจริง ๆ ไม่ได้เลย เพราะแก๊งพวกนี้ก็ใช้ชายแดนเป็นช่องทาง ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปที่สองพื้นที่ที่รัฐบาลกำลังโฟกัสอยู่พอดี แต่ ใช้วิธีจัดการต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
น่าสนใจครับ พื้นที่ไหนบ้างครับ
พื้นที่แรกคือชายแดนภาคใต้ค่ะ จากข้อมูลการประชุมที่ปัตตานีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางหลักที่รัฐบาลใช้ที่นี่ไม่ใช่การใช้กำลังทหารเป็นหลักนะคะ แต่เน้นการบูรณาการทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นแนวทางอำนาจอ่อนหรือซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้ค่ะ
หมายความว่าเน้นการเจรจาและการพัฒนามากกว่าการปะทะ
ใช่ค่ะ มีการน้อมนำหลักเข้าใจ เข้าถึงพัฒนามาเป็นแกนหลักเลย ใช้การเมืองนำการทหาร แล้วก็สนับสนุนกระบวนการพูดคุยสันติสุขอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันก็มีการปรับบทบาทกำลังพล คือให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส เข้ามาเป็นกำลังหลักในการดูแลพื้นที่ส่วนหลัง อย่างเช่นในชุมชนเมือง หรือพื้นที่ที่ความรุนแรงลดลงแล้ว เพื่อแบ่งเบาภาระของทหารให้ไปโฟกัสในพื้นที่เสี่ยงสูงได้เต็มที่ค่ะ
เท่ากับว่านี่คือการพยายามสร้างความไว้วางใจจากคนในพื้นที่ ให้พวกเขามีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยของตัวเอง
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ มีการพูดถึงการสร้างความร่วมมือจากผู้นำสี่เสาหลัก ซึ่งก็คือผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่นอย่างนายกเทศมนตรี ผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสุดท้ายคือผู้นำทางธรรมชาติ หรือคนที่ชาวบ้านให้ความนับถือ เพื่อลดความหวาดระแวงระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้ถูกสรุปออกมาเป็นข้อสั่งการที่ชัดเจน สาม ข้อค่ะ คือยกระดับงานข่าวเชิงรุก บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม และผนึกกำลังทุกภาคส่วนอย่างไร้รอยต่อ
โอเคครับ นั่นคือแนวทางแบบถุงมือกำมะหยี่ที่ชายแดนใต้ แต่พอเราขยับมาดูข้อมูลจากชายแดนอีกฝั่งคือฝั่งไทยกัมพูชานี่ โอ้โห เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ บรรยากาศจากเอกสารนี่ ตึงเครียดกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ที่ชายแดนด้านตะวันออก แนวทางที่ใช้คือกำปั้นเหล็ก หรือคือการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จากข้อมูลการลงพื้นที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนายกไปตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบาย แผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ แล้วก็ผู้ว่า เจ็ด จังหวัดชายแดนค่ะ
ผมจำคำพูดของนายกในวันนั้นได้ มีการอ้างถึงประโยคที่ว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด แล้วก็แม้หวังตั้งสงบต้องเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า แม้จะต้องการสันติ แต่ก็เตรียมพร้อมเต็มที่
คือสถานการณ์ตรงนั้นมันมีความซับซ้อนค่ะ เพราะมันมีสองด้านที่ดำเนินไปพร้อมๆกัน ด้านหนึ่งคือความร่วมมือ เรามีบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู อยู่ สอง ฉบับที่สำคัญ คือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ว่าด้วยการสำรวจเขตแดนทางบก แล้วก็ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เกี่ยวกับพื้นที่ไหล่ทวีปทับซ้อนในทะเล ซึ่งมีแหล่งพลังงานมหาศาล
เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ นี่คือเรื่องพื้นที่พัฒนาร่วมหรือ เจ ดี เอ ที่พูดถึงกันมานานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่หัวใจของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้คือการเจรจาต้องทำเป็นแพ็กเกจที่แยกจากกันไม่ได้ คือต้องเจรจาเรื่องการแบ่งเขตแดนทางทะเล ไปพร้อมๆกับการจัดทำพื้นที่พัฒนาร่วม จะเลือกทำแค่เรื่อง เจ ดี เอ ก่อน โดยไม่คุยเรื่องเขตแดนเนี่ยไม่ได้ ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นจุดที่ยังตกลงกันไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ในเมื่อการเจรจายังไม่คืบหน้า อีกด้านหนึ่งที่บอกว่าเป็นการเตรียมพร้อมเนี่ยครับ มันไปถึงระดับไหนครับ
ไปในระดับที่ลึกมากเลยค่ะ มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างจริงจังมาก ไม่ใช่แค่การซ้อมรบนะคะ แต่ลงลึกไปถึงแผนอพยพประชาชน การจัดตั้งศูนย์พักพิง แล้วก็การดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างเป็นระบบเลย แต่ข้อมูลที่ทำให้ดิฉันประหลาดใจที่สุดคือ มีการระบุอย่างเฉพาะเจาะจงว่า มีการจัดทำหลุมหลบภัยในทุกโรงเรียนของ เจ็ด จังหวัดชายแดน และให้นักเรียนซ้อมเผชิญเหตุด้วย
เดี๋ยวสิครับหลุมหลบภัยในโรงเรียนเลยเหรอครับ นี่มันสะท้อนว่ารัฐไม่ได้มองสถานการณ์อย่างผิวเผินเลยนะ แต่มองไปถึงขั้นที่ว่าอาจเกิดการปะทะขึ้นจริง ๆ แล้วก็ต้องปกป้องพลเรือนที่เป็นเด็กๆก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการเตรียมความพร้อมในระดับที่ลึกที่สุด และบทบาทของภาคประชาชนก็ถูกเน้นย้ำอย่างมาก โดยเฉพาะชรบที่มีกำลังพลกว่าแสนหมื่นห้าพันกว่าคนใน เจ็ด จังหวัด จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลทรัพย์สินของประชาชนที่อพยพ เพื่อให้ทหารที่อยู่แนวหน้า
ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศได้อย่างเต็มที่
พอเรานำข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกัน ทั้งการปราบอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใช้เทคโนโลยี และการตัดท่อน้ำเลี้ยง การจัดการชายแดนใต้ที่ใช้แนวทางสันติวิธี และก็การเตรียมพร้อมที่ชายแดนตะวันออกที่เหมือนเตรียมรับสงคราม เราจะเริ่มเห็นภาพรวมยุทธศาสตร์ความมั่นคงของรัฐบาลชุดนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สังเคราะห์แกนหลักของนโยบายจากข้อมูลทั้งหมด ดิฉันคิดว่ามีอยู่ สี่ ประเด็นหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือการบูรณาการเชิงรุก จะเห็นว่าไม่มีปัญหาไหนที่ใช้แค่หน่วยงานเดียวแก้ แต่เป็นการทำงานร่วมกันของทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และที่สำคัญคือกำลังภาคประชาชนอย่างอสและชรบ เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอค่ะ
เหมือนกับว่ายุคที่ทหารนำเดี่ยวในเรื่องความมั่นคง มันจบไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วมหมด
ประเด็นที่ สอง คือการให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นที่ชายแดนใต้ที่ย้ำว่าความปลอดภัยของประชาชนสำคัญที่สุด หรือแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังที่เน้นการอพยพและดูแลประชาชนเป็นอันดับแรก เพราะแนวคิดก็คือความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของรถถังหรือปืน แต่คือการที่ประชาชนใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องหวาดระแวง และความเป็นอยู่ที่ดีคือรากฐานของความมั่นคงที่ยั่งยืน
ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะถ้าประชาชนไม่ร่วมมือ หรือไม่รู้สึกปลอดภัย ต่อให้มีทหารเต็มพื้นที่ก็ไม่สามารถสร้างความมั่นคงที่แท้จริงได้
สาม คือความเด็ดขาดกับภัยคุกคาม แม้จะมีแนวทางที่อ่อนนุ่ม แต่กับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด หรือการรุกล้ำอธิปไตย จะเห็นว่านโยบายมีความชัดเจนว่าพร้อมจะใช้มาตรการที่รุนแรงและเด็ดขาดถ้าจำเป็น เหมือนการแยกมิตรแยกศัตรูอย่างชัดเจนเลยค่ะ
และสุดท้ายที่ผมเห็นชัดเจนมากคือ การปรับตัวให้ทันสมัยใช่ไหมครับ
News ที่ถูกมองว่าเป็นภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ และการนำเทคโนโลยีอย่าง Cell Broadcast มาใช้ในการแจ้งเตือนภัยประชาชน ซึ่งสะท้อนว่ารัฐบาลพยายามปรับตัวให้ทันกับโลกและภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป
จริงด้วยครับ มีข้อมูลจากการประชุมกรมน เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ที่นายกแถลงทิศทางสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งตอกย้ำประเด็นเหล่านี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดน การค้ามนุษย์ หนี้นอกระบบ ไปจนถึงปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นมิติหนึ่งของความมั่นคงด้านสาธารณสุขด้วยเหมือนกัน
แต่ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ยังมีข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจ และอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่อธิบายความเร็ว และความเข้มข้นของปฏิบัติการทั้งหมดนี้ได้ค่ะ
คืออะไรครับ
คือคำแถลงของนายกรัฐมนตรีหลังเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งระบุชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาเร่งแก้ปัญหาหลัก และเตรียมยุบสภาภายใน สี่ เดือน เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนค่ะ
อ๋อ จริงด้วย กรอบเวลา สี่ เดือนนี่เอง พอเอาปัจจัยนี้เข้ามาพิจารณา ทุกอย่างก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลย การทำงานที่ดูเหมือนจะเร่งรีบในทุกมิติ ทั้งการปราบปราม การลงพื้นที่ การออกนโยบาย มันเหมือนกับการพยายามสร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายใต้ข้อจำกัดของเวลา
ถูกต้องค่ะ กรอบเวลาที่จำกัดมาก เพียงแค่ สี่ เดือนนี้ อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้การทำงานในทุกมิติ โดยเฉพาะด้านความมั่นคง ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ชัดเจน และวัดผลได้ง่ายที่สุด มีความเข้มข้นและเร่งด่วนเป็นพิเศษอย่างที่เราเห็นในข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะ
จากการสำรวจข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ในช่วงเวลาสั้นๆ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้เดินหน้าอย่างเต็มที่ในภารกิจด้านความมั่นคงหลายด้านพร้อมกัน ตั้งแต่การสร้างความสงบในพื้นที่เปราะบางอย่างชายแดนใต้ ด้วยแนวทางสันติวิธี ไปจนถึงการทำสงครามกับอาชญากรรมยุคใหม่ อย่างแก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามตามแบบที่ชายแดนตะวันออก
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อ เมื่อพิจารณาถึงการทำงานที่เข้มข้นและรวดเร็วในทุกมิติ ทั้งการปราบปราม การเตรียมพร้อม และการวางนโยบายระยะยาว ควบคู่ไปกับกรอบเวลาทางการเมืองที่ถูกประกาศไว้แต่แรก การสร้างผลงานที่ชัดเจนและจับต้องได้ในด้านความมั่นคงแบบนี้กำลังส่งสัญญาณหรือสร้างบรรทัดฐานอะไรใหม่ให้กับภูมิทัศน์ทางการเมือง และที่สำคัญคือกำลังสร้างความคาดหวังแบบไหนให้กับสังคมไทยในอนาคตคะ